พ่อก็คิดว่าจะตีลังกา
ตีลังกาไม่ได้อยู่อันตราย อันตราย ก็พยายามก็ดู อืมก็พยายามสู้ลงดู พยายามดีใจ
คิริวทำไรลูก คิริว ทำอะไรอ่ะ คิริวทำอะไร คิริวครับ ทำอะไร เห็นหน้าพ่อแล้วก็ยิ้มทุกที หนูทำอะไร ครับ ทำไม เอาอะไร เรียกพ่อแล้วเอาอะไรครับ จะมาหา อ่ะ จะมาหาพ่อเหรอ เก่งแล้วนะคานเก่งแล้วนะ เอาอะไรลูก จะเอาอะไร ฮะคิริว ไอ้จ๊ะเอาอะไรครับ จะไปไหนน้องอ่ะ น้องจะไปไหน เออขำเฉย ทำไม จะไปไหน น้องจะไปไหน หืม หืม ครับ <laughs> เรียกแล้วยิ้มคืออะไรลูกเอาอะไร ฮะ อะไร อะไร <laughs> จูเด้อ